อย่าได้ทิ้งเรื่องนี้เป็นอันขาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ทรงมีพระราชดำรัสกับศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ปลัดกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น ไม่ให้ทิ้งเรื่องการศึกษาและการฝึกหัดครูของประเทศเป็นอันขาด หลังจากนั้นไม่นาน ศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ก็ได้สนองพระมหากรุณาธิคุณ โดยการจัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงขึ้น ณ ถนนประสานมิตร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยมีหลวงสารศาสตร์พุทธิ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ต่อมาได้พัฒนาเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา โดยศาสตราจารย์สาโรจน์บัวศรี อธิการวิทยาลัยการศึกษา ได้วางรากฐาน กระบวนทัศน์ทางการศึกษาไว้ด้วยปรัชญาของสถาบันว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงาม โดยมีตราวิทยาลัยเป็นเส้นกราฟของการขยายเพิ่มขึ้น ต่อมาอีกไม่นานก็สถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุดใจ เหล่าสุนทร ดำรงตำแหน่งอธิการบดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงศึกษาในระดับปริญญาเอก ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สาขาวิชาพัฒนศึกษาศาสตร์ นับเป็นมหามิ่งมงคลยิ่ง แก่ชาวมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จากวันนั้นถึงวันนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒยังคงยึดมั่นในกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ที่ทรงฝากฝังไม่ให้ทิ้งเรื่องการศึกษาของชาติเรื่อยมา โดยตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ที่จะเป็นมหาวิทยาลัยของผู้มีความรู้ประดุจนักปราชญ์ มีความประพฤติประดุจผู้ทรงศีล สมฐานะผู้นำทางปัญญาเพื่อรับใช้สังคม ปัจจุบันมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสมบูรณ์แบบ ประกอบไปด้วยคณะวิชา วิทยาลัย สถาบัน สำนักวิชา ที่มีการเรียนการสอนดังนี้ คณะศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะพละศึกษา คณะสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตร คณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม วิทยาลัยโพธิวิชาลัย สำนักวิชาเศรษฐศาสตร์และนโยบายสาธารณะ สำนักทดสอบทางการศึกษาและจิตวิทยา สำนักหอสมุดกลาง สำนักคอมพิวเตอร์ สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา สำนักนวัตกรรมการเรียนรู้ สำนักงานอธิการบดี สถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ สถาบันวัฒนธรรมและศิลปะ สถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษ สถาบันยุทธศาสตร์ทางปัญญาและวิจัย สถาบันวิจัยพัฒนาและสาธิตการศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์ศึกษา นอกจากนี้ยังมีส่วนงานอื่นๆอีกหลายหน่วยงาน ปัจจุบันเกิดการพัฒนามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอย่างกว้างขวางทางด้านกายภาพและวิชาการ ได้เกิดหน่วยงานใหม่หลายหน่วยงาน ทั้งที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุ รวมทั้งพื้นที่ชุมชนชายขอบของประเทศ การสร้างอาคารในทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ยี่สิบเจ็ด แห่ง ณ ถนนอโศกมนตรี พร้อมทั้งสร้างที่จอดรถใต้ดิน ทำให้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่อยู่ท้ายซอยประสานมิตรมากว่า หกสิบ ปี ได้เปิดประตูสู่สังคม สมเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นศรีสง่าแก่มหานครอย่างภาคภูมิ วันนี้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒยังมีโครงการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพชนผู้ก่อตั้ง ด้วยการสืบทอดภารกิจ ตามปรัชญาที่ว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงามอย่างมุ่งมั่นเพื่ออนาคตของคนรุ่นหลัง ได้อยู่ร่วมกับสังคม ชุมชน ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม อยู่ร่วมกันด้วยปัญญา อย่างสันติสุข สืบไป